โอ้ย ตรงนี้สวย
ฮึบ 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 ลงเขาแล้วครับ ลงเขา โอ้โห รอยช้างมาถูครับ รอยช้างมา ทางช้าง ทางช้างเดินนะครับ รอยช้าง ครับ ตาป๋องที่บอกรอยช้างเข้ามาถู ตาป๋องบอก ไม่ใช่